นี่คือวิวัฒนาการรถถังจากฝรั่งเศส ตั้งแต่คันแรก หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก ถึงปัจจุบัน หนึ่ง Schneider CA1 หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก รถถังคันแรกของฝรั่งเศส จุดเริ่มต้นบนสนามรบ สอง SaintChamond หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ดีไซน์ยาวเด่น พลังยิง เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร สาม Renault FT หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ตำนานผู้ปฏิวัติวงการ ป้อมหมุน สามร้อยหกสิบ องศา สี่ Renault R สามสิบห้า หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก รถถังเบาที่ครองสมรภูมิยุโรปต้นสงคราม ห้า HotchkissH สามสิบห้า ถึง เอช สามสิบเก้า หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า เล็กทน แกร่ง คู่หูประจำการแนวหน้า หก เอฟ ซี เอ็ม สามสิบหก หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก เกราะเชื่อมแข็งแรง ทนทานเหนือมาตรฐานยุค เจ็ด SOMUAS สามสิบห้า หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก หนึ่งในรถถังกลางที่ดีที่สุดก่อนสงคราม แปด CharB1 หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง รถถังกลางยุคแรกทดสอบสนามรบจริง เก้า CharB ทู หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก อัปเกรดใหม่ แข็งแรงกว่าเดิม สิบ CharB วัน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ปืนใหญ่ติดตัว หนักและทรงพลัง สิบเอ็ด CharB วัน bis หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด เกราะหนา สุดแกร่ง ฮีโร่แห่งยุทธการ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ สิบสอง เอ อาร์ แอล สี่สิบสี่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก รถถังหนักรุ่นแรกหลังสงครามโลก สิบสาม AMX สิบสาม หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง น้ำหนักเบา คล่องตัว หอป้อมแกว่งเอกลักษณ์ สิบสี่ AMX ห้าสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ต้นแบบอนาคต พื้นฐานรถถังยุคใหม่ สิบห้า AMX สามสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก เร็ว เบา คล่องแคล่ว MBT ตัวจริงของฝรั่งเศส สิบหก AMX สามสิบ บี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ระบบใหม่เพิ่มประสิทธิภาพเต็มขั้น สิบเจ็ด AMX สามสิบ บี สอง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า อัปเกรดใหญ่ ทำงานร่วมรบยุคใหม่ สิบแปด AMX สามสิบสอง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ต้นแบบต่อยอดเทคโนโลยี MBT สิบเก้า AMX สี่สิบ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม รถถังส่งออกความเร็วสูงจากฝรั่งเศส ยี่สิบ Leclerc หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง รถถังยุคดิจิทัล เร็ว แม่น อัตโนมัติเต็มระบบ ยี่สิบเอ็ด Leclerc เอส เอส ยี่สิบเอ็ด หนึ่งพันเก้าร้อย เกราะใหม่ เซ็นเซอร์ล้ำ พร้อมรบทุกรูปแบบ ยี่สิบสอง Leclerc XLR สองพันยี่สิบสอง สุดยอดรุ่นล่าสุด ระบบสกอร์เปียน เชื่อมรบทั้งกองพล